มาเจอพ่อสมานพ่อสมานครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่30สิงหาคม
แม่นครับวันที่ 30
อ้าวบรรยากาศวันนี้ก็ยังเป็นทรงปลอดโปร่งอยู่เนาะ
แม่นแม่นครับอากาศพอดีเลย
แต่ว่าฟ้าหากเป็นขมุกขมัว
แม่นครับ
เขาคือว่าพายุที่เข้าบ้านเฮาเด้มื้อน่ะมันบอกครับ
ที่พ่อแม่นนี่ด้วยได้ยิน
เห็นปภเตือนมาอยู่
ได้ยินข่าวว่าอยู่
ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายสง
ครับ
ก็ยังคึกคักแต่เช้าทั้งพวกเราเสาร์เนี่ย
คือคักอยู่ครับเสาน่ะ
พ่อสมานได้มา
ถามสาวครับ
สามสาวเอานี่เป็นสาวใหญ่เด็กคุณพ่อ
ครับ สาวใหญ่ครับท้องเลยเหรอครับท้องเลย7 เดือนนั่น
เขาท้องได้7 เดือนมาเจ้
แม่นครับท้อง7 เดือนแล้วมีใบทับไป
7 เดือนนี่ว่าจังไดนะไอ้ บ้านหรือว่า
บ่ทับใบทับครับทับ
อ๋อ
พริกแดงไว้
ทับพริกแดง
แม่นครับ
รถสูงเท่าไหร่นะพ่อ
สูง104ขึ้นหรือ
ได้ดอกเนาะยาวเยอะอีหลายเนาะ
ครับ 140 ขึ้นแหละครับมันยาวมันเหยียดดีหน้าตาก็ดีนะ
ตำหนิติคนว่าได้มีรับประกันเนาะ
บ่ มีหยังครับ
เป็นงัวเลี้ยงได้ครับนะ
ครับเป็นงัวเลี้ยง
เท่าไหร่ละพ่อหนังใหญ่ตัวนี้
ผมว่าเดียว22ครับ
ของสอง
แม่นครับ
พ่อเบิ่งอีหลาน้อยตัวนี้ตัวกลาง
ตัวกลางผมว่าเดียว12,500ครับตัวกลาง
จากเดือนจากปีแล้วครับนะ
ปีกว่าแล้ว
อ๋อส่วนนางเมาตัวนี้พ่อมา
เมาตัวนี้ผมมาเดียว9,500ครับ
อายุสุสีกับอีหลาบางหันบ่หรือน้องเดือน
น้องครับน้อง
น้องเดือนเนาะ อ๋ออีหลานี่ใส่เมา
ครับ
ส่วนหลาสองตัวนี้สนเขาแล้ว เป็นเสียกเป็นเมาแล้วเนาะพ่อเนาะ นางแดงออกเหลืองๆนี่สองสาวนี่สีเดียวกันเลย มัน
คอกเดียวกัน
ถ้าเป็นน้องก็อ้ายกันเลยนะพ่อ
คอกเดียวกัน
ส่วนหลาตัวนี้แดงดีอยู่
ครับ
พ่อสมานระเบิดมาก่อนนะครับมาเพราะพี่น้องโทรหา
รู้ได้
พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงก็ค่อยโทรหาพ่อสมานนะครับ ได้มามื้อนี้สามสาวงามๆราคาที่เปิดนี่ต่อรองเลยนะพ่อเนาะ
ได้ครับได้
คันว่าไก่เราส่งให้เพื่อพี่น้อง
ครับ
โทรมาถามเบิ่งแล้วเบิ่งค่ะ0972389252ครับแล้วก็อีกเบอร์ก็0967573435เบอร์นี้มีไลน์เลยครับเบอร์ล่างนะ
ครับ
ตาแต่ละตัวตาใสดีด้วยพ่อสมานเนาะ สะอาดสะอ้านดีแสดงว่าคอกพ่อสมานดูแลดีได้คอกมันบ่
ครับคอกมันเกลี้ยงดีหรอกครับ มันสะอาด ใส่มาจาก เป็นร้อยตัวก็บ่อังคอก
หรือพี่น้องอยากเบิ่งของจริงบ้านพ่อสมานบ้านนายอินแต่ง
ครับ
ตำบลภูเลนคาอำเภอบ้านเข้าชัยภูมิด้วยครับเด้อคอยไปเบิ่งครับ
แม่นครับ
สองหนุ่มนี้เป็นของห้อยขน้องครับ อันนี้เป็นเชือกเป็นหม้อแล้วครับนะเอาไปขุนครับ สูสีกันเด้อ เอาไปขุนนะครับสองหนุ่มนะ นั่นหลังกับพ่อเทได้อยู่ เราว่าไว้26ครับห้อยขน้อง จะได้ขอเบอร์ได้ครับเนี่ย ราคานี้แหละครับเปิดนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งราคาน้ำ ถ่ายก็ดีตอนเหรอครับ เอาเบอร์ครับ
0935512631ครับ
ต่อเลยเนาะราคาเนี่ย
ครับต่อได้น้อยหน่อยครับ ต่อหลายบ่ได้
น้องได้มา
เป็นแม่ลูกครับ
2คันครับเมื่อน่ะรถอ่ะได้งัวใหญ่มาอีก
ครับ
คู่นี้ว่าไว้47บาท
ครับครับเพื่อนใคร
ท้องตัวนี้ว่างทั้งคู่
ครับเพื่อนใคร 43 44มันขายไปได้ครับ
อ๋อ เป็นงัวใหญ่ครับ
ครับหัวใหญ่จักตูครับ
งัวใหญ่
เป็นแม่ลูกกันครับ
150ขึ้นพอแล้วแม่ลูกไว้ที่ห้อยขน้อง
แม่ลูก ครับแม่ลูกจะไว้ตัวน้องเพื่อนเอาไว้ครับ
อ๋อ เครื่องดำโอ้ถ่ายไหมวะ
เลี้ยงดำทุกตัวครับ วันละครับเปลี่ยนเขาบุญครับลงมาสิ
อีหลานนี่เฮ็ดเขามาได้ลูกอะครับนะ เฮ็ดเขาสีถือว่าโอเคของเราอยู่ น้องให้กับน้องเนาะสีถือว่าดีด้วยเนาะ
ครับ ครับ ครับงัวเลี้ยงครับ
เฮ็ดเขามาอย่างดีอันนี้เป็นงัวไทยบ้านบ่ได้ครับเนี่ยเนาะ
ครับวัวไทยบ้านครับวัวไทยบ้านวัวลามเนี่ยครับวัวผู้เฒ่าครับ
47มันบ่ครับ
ครับ47,000ครับ ขายเป็นราคาเนี่ยนะครับเนี่ย
กระตุกตัวละ2น้อยๆ พี่น้องก็โทรมาถามแล้วด้วยครับเพื่อเอาไปดอมไปในคอก
ครับครับ
อันนี้คันเอาลูกเข้าไปกินพันธดาได้แต่ละตัวน้อยเนาะ
ครับครับ
ให้เขาน้องกันหมานเลยครับเด้อ เครื่องดำทั้งสองตัวด้านล่างเลยครับนะของห้อยขน้องนะ
นี่บังคับเตอร์เบาหวาน
พ่อป่องเรามาจากบ้านหนองบัวขาวนะครับอันนี้เป็น พ่อเป็นแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
เป็นแม่ลูกครับเป็นแม่ลูก
ลูกเป็นบักลาน้อยแต่ว่าอีหลาแม่เขานี่ท้อง
อยากได้ 26,000
อ๋อเราเปิดไว้26,000อีหลาแม่เขาตอนนี้ท้อง7 เดือน ลูกตัวที่3ขาท้องที่4 3ขาท้องนะครับ สูง100บืน4ฮอดอยู่26แล้วคุณพ่อเนาะ26แล้วเปิดไว้26เครื่องพาได้แม่เขาหน่อยครับ ส่วนลูกบักหลาน้อยนี่ก็
เอาแต่ก่อนแบกก็ทั้งแบกทั้งหาม หัวที่ฟองลูก
ก็ดีบ้านๆได้บักหลาเนี่ยครับนะ ลูกในท้อง7 เดือน
ลูกมันเท่าไหร่นะ
ลูกมันอ่ะ เดี๋ยว10,000
ต้องขอเบอร์ครับ
ครับครับครับ
เบอร์โทรศัพท์
0913345137
ต้องมีติโค้ดรับประกันนะคุณพ่อเนาะ
ครับรับประกันรับประกัน
ต่อได้เลยครับเด้อั
คร บ
มันบานนะคุณพ่อ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับผู้ใดสนใจมาเลย
ไงเขา
ห้อยเขียนมันนี้ได้ลูกสมุนเนาะนี่แม่
อ๋อได้พาผู้เยาว์มา
ภาคผู้เยาว์บอกห้อย
เขาก็เต้านมเต้านั้นเขาเต้าห้องแล้ว
ขอเสาห้องแล้วเตี่ย
เออผู้ละยาพวกนึงหันเอาใส่มาถุงปุ๋ยนึงมันกินหมดเลยกินน้ำทางอ่ะ
อันนี้เป็นงัวฝูงบ่ครับนะ
เป็นหัวผง
อ๋อที่ฝูงใหญ่แล้วที่นี่ก็ที่หากินบ่ทันหมู่ตัวใหญ่เนาะห้อยเขียนเนาะ
แยกออก ครับ
เป็นสาวน้อยทั้งสามเด้อเนี่ยครับ
ทั้งสาม
ที่เขาที่ว่างเดี๋ยวห้อยสามตัวนะ
อันตัวนี้ผมก็เปิดไว้10,500 11,500
ต่อได้เนี่ย
ต่อใด
จากราคานี่จาก20-30 กิโลส่งได้บ่ครับ
ครับได้
เอาเบอร์มาก่อนนะครับห้อย
ครับ0884836088ครับ
บ่ได้มีตำหนิหรอกครับ
มันเป็นอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ที่จื้นๆนี่จื้นจากพื้นหรือจื้นจากเขา
ไม่ใช่ลูกคอกผมนั้นมันก็คอกเขามาน้ำมันก็มาหล่อนแม่เรา
อ๋อ
อันนี้มองลงกินหญ้าหางหญ้ามันจะขึ้นแต่ว่ามองนอนเขาเกี้ยงดีอยู่
อ๋อครับ สามตัวนี้น้อยได้ครับเนี่ยนะ แต่ว่ายาเยอะไม่ได้ฉีดน้อยเนาะ
บ่ทันได้ฉีดเอา
พอเนตรบ้านวังกำแพงก็ได้ สาวน้อยสีแดงดีของเราเยอะด้วยครับไหนมาหนึ่งสาว แดงดีของเราอยู่ ที่หลานนี้เราว่าไว้ หมื่นครับหมื่นถ่วนด้วยครับกลมๆตัวเลขกลมๆ พวกพี่น้องอยากเอาไปดอมเอาไว้ในคอกนี่ได้ขอเบอร์แล้วต่อเราได้ครับราคาที่เราว่านี่คือราคาเปิดนะครับ ส่วนเบอร์พ่อเนียดก็0657215539 ครับ ไปโทรมาสอบถามไว้เลยครับว่าไป10,000มาดีครับ
ครับครับ
ต่อเลยนะพ่อเนียดเนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อยวัวไทย
ลาจะได้เป็นของพ่อคำไม้เลยครับเนี่ยเป็นสาว ปีกว่าแล้วครับเป็นบ้านๆ135ขึ้นพวกเราได้อยุดอกครับนะ แล้วเปิดไว้15เครื่องพาส่วนเมฆเขานี่ปล่อยไปแล้วครับ พี่น้องมาญาติไปแล้ว ขอเบอร์ครับ
0817568764.
เสียนนั้นจากหนองบัวแดงได้มาหนึ่งโคมครับนะ เป็นแม่ลูก เอ๊ะเสียนนั้นเขาที่พันจากตัวแล้วเนาะแม่เขานะครับนะ
ก็สองสามตัวนี้ด้วยครับ
แต่ว่าหากอยากอันหลงตัวเลยเนาะ
ครับหัวมันหลายตัว
เจ้าของเราที่เบิ้งประธานบ่ถึงที่นี่น้อยๆนั่นตัวแม่เนาะหลานน่ะเนาะ
ครับลูกตัวแม่
ก็เลยก็ห้อยนั้นว่าไว้ชุดเนี่ย
15,000
10,000กับอีก5,000อ้าวเบอร์มาก่อนเลยครับมา
0981398761ครับ
หัวนี่มาจากหนองบัวแดงเด้อครับนะ เพื่อพี่น้องเอาไปไว้ในคอก ลูกแดงดีของเราอยู่ หากอยาก จอยน้อยนึงอีหลาน้อยนี่ก็ได้ เจ้าของเราจะเบิ่งบ่ถึงเด้อครับนะ
ตอนนั้นเจ้าเป็นเขาเห็นหน้าคอยนั่งอยู่เจ้าย่ำไม่
ของห้อยแบนบ่กลมเหลืออยู่สี่หนุ่มเด้อครับนะ หนุ่มน้อยห้อยแบนสี่โตหนุ่มน้อยนี่หลายเท่าไหร่แล้วนะ
รายละ7,000นะครับ
เท่ากันเลย
ครับ
ถ้าพี่น้องยกถึงสี่นี่ก็ ไปส่งให้ได้อยู่เนาะ
นิดหน่อย ได้ครับได้บ่ไก่
ร ถให้ได้อยู่ ราคาพี่น้องค่อยโทรมาต่อเรา
ครับ
มาห้อยแบนเอาเบอร์มาเนี่ย
0968920849 ครับ
พี่น้องเอาไปดอมเลยครับเนี่ย เป็นนุ่มน้อยแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งราคานำกันราคาที่เพิ่นเปิดตัวละ 7,000 นี่คือราคาเพื่อต่อได้ครับ โอ้มาเจียวให้ก่อนไฟเสียแดงแรงเลียดสวัสดีครับปัดโทหัวกระเด้งหัวแดง
ครับ
เป็นได้หนุ่มผมด้วยเห็นไหม
ครับเป็นหนุ่มครับ
สองหนุ่ม ใครเบิ่งคดกับหัวนี้ผู้ใดหล่อกัน
ยังมาอีกดิ
มีซูซีกัน
เออ
อ้าวอายุอานามเบิ่งหุ่นแล้วก็ดีพอถึงเอาไปขุนนั้นให้ก่อนเนาะ
ครับครับ
ได้แล้วไปขุนครับนะ
โตกันไล่เลี่ยกัน
ทอกยอกอยู่ได้ละเนาะเขาทางเราอยู่เขาที่วางไหนครับตรงตัวนะ
ครับ ว่าตัวละ8,500ครับ
อ๋อ
ต่อรองได้
ราคาเปิดแล้วเนาะ
ครับราคาเปิด
30-40 กิโลส่งได้
ครับ
ขอเบอร์เลยครับมา
0998731295ครับ
ยังสดอยู่ด้วยครับห้อยก่อนนะ
ครับสดทั้งวัดทั้งคนครับ
เพื่อพี่น้องผู้ใดอยากได้มาเบิ่งเราบริหาร เลี้ยงงัวใส่เราก็ค่อยโทรหาเรา ห้อยก่อนก็ให้หมานะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
85ต่อตัวเด้อครับนะ พ่อพงแม่บนแล้วได้งัวเลี้ยงด้วยครับเนี่ยมาสองโคมกับหนึ่งสาว อันนี้คือแม่เขา ลูกเขาตัวไหนคุณพ่อ
ตัวนอนอยู่นี่ละลูกมันน่ะ
โหบักหลาน้อยเดี๋ยวเขาได้เบิ่งฟังพูด
ตัวนั้นน่ะลูกแม่นั่น
อ๋อ อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่คุณพ่อ
ลูกแรกน่ะแม่น่ะ
อ๋อลูกแรก
นั่นลูกสองลูกสาม
130กว่าได้ดอกอีหลานะเท่าไหร่พ่อพง ผมนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
ผมนี่ว่า14,000คันแยกเอานะคันเอาทั้งคู่น่ะ27,000
14,000 อ๋ออีหลานี่14,000หลาตัวนี้ได้กับลูกได้ที่ไหน
13,000
อ๋อพออีหลานี่บางกว่านึงนะพ่อเนาะอยากบางก็น้อยนึง
ช่วยกว่าหน่อยนึง
ก็ลูกแรกคือกันนี่ได้ลูกเขาครับนะเห็นแต่ท้ายนะบักลานะ
ลูกงามทั้งคู่ละ
เออส่วนสาวงามตัวนี้ได้พ่อเท่าไหร่
สาวงามบอกว่า19,000
9,000ต่อได้แน่เรียกครับนะ9,000นะ
ไปแน่เล็กน้อยอยู่
อันนี้ลูกอีหลาตัววังหันเอาลูกเขาท่าได้ไหนครับนะ เป็นงัวเลี้ยงด้วยครับพ่อพงแม่บนแล้วได้มาเป็นงัวเลี้ยง อ๋อนี่คือลูก ขอเบอร์นะครับ
085ครับ4927842ครับ
เพื่อจะได้งัวเลี้ยงของพ่อพงแม่บนโทรมาหาเบอร์นี้ได้ครับมันมาได้ครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
ตัวใดดังไหมครับ ตัวใดดังครับเลขอะ ฮะดังทุกตัว
1441วันนี้